ออกกำลังกายเยอะๆกินน้อยๆ อันนั้นคือความคิดเมื่อก่อน
ก็จะมีการทานยาลดน้ำหนักค่ะ
ไปเปิดหนังสือคนเล่นเวทก็เล่นตามนั้นไปมีท่าอะไรก็เล่นตาม
ทุกวิธียาลดน้ำหนัก กาแฟลดน้ำหนัก
มันไม่สำเร็จสักทีอะค่ะ
น้ำหนักก็ลดครับ แต่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่
น้ำหนักลงแต่มันก็จะเหี่ยว
น้ำหนักลดนะครับ แต่ว่าแบบไม่เห็นลายกล้ามเนื้อไม่เห็นซิกแพค
แต่ละอย่างเนี่ยมันดูเป็นข้อมูลที่เป็นทางวิทยาศาสตร์
เห็นตัวอย่างทาง Facebook อะครับ เห็นผลลัพธ์มันดีก็เลยสนใจครับ
หลาย ๆ อย่างที่นำมาเขียนบทความอะครับ
ก็คิดว่าหลักการที่พี่ๆเขาสอนน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สามารถทำให้เราไปสู่จุดสำเร็จได้
ก็คือทานอาหารได้ปกติ โดยที่น้ำหนักไม่ได้เพิ่มขึ้น
น้ำหนักลดลงครับเสื้อจากที่เดิมไซส์ เอ็กซ์ แอล ตอนนี้ก็ L แล้ว
จากที่ไม่เคยมีซิกแพคมาตลอด ยี่สิบหก ปีก็ได้มีแล้ว
ลดได้จริง แล้วก็กล้ามเนื้อก็ชัดเจนขึ้นจริง
ตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนเนี้ย หุ่นผมดีที่สุดก็ช่วงนี้แหละ
ผมว่าวิธีการลดของเขาเป็นรูปธรรมที่สุด
มันอาจจะเป็นระยะเวลาแค่ หกสิบ วันในการเริ่มต้นนะคะ แต่เมื่อคุณเข้ามาแล้วมันก็จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตค่ะ
ทุกอย่างรวมอยู่ในโครงการนี้ ถ้าใครคิดอยากจะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้นะฮะ ผมว่าน่าจะเข้าโครงการนี้กัน